แหวว ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้รุ่นพี่แย่แน่ๆเลยครับ ผมคิดว่าถ้าใช้กระดาษแผ่นนี้แล้วก็น่าจะพอใช้ซับคราบเลือดได้นะครับเนี่ย มึงคิดยังไงของมึงเนี่ย ใช้ได้จริงเหรอ คุณได้รับโปสเตอร์หนังรักหวานแหวว เรื่องนี้น่ะ ผมเคยไปดูเมื่อเดือนก่อนน่ะ เผื่อเอาไว้เป็นหัวข้อชวนคุยได้นะครับ แต่เหมือนจำพล็อตเรื่องไม่ค่อยได้ อะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะ หนังมันกาก ทำไมหมอนี่ยังดูสงบนิ่งได้อยู่อีกนะ สถานการณ์เละเทะขนาดนี้ เฮ้ย ชีโองเอ้ย แกนี่มัน ไม่รู้อะไรเอาซะเลย ใช้อะไรทำความสะอาดดีล่ะ มึงนี่มันดอล่าจริงๆ ก็นี่ไง มึงเพิ่งพูดตะกี้
โปสเตอร์หนังสีขาว
ใช้โปสเตอร์รักหนังหวานแหวว เพื่อเช็ดคราบเลือดกลายเป็นโปสเตอร์หนังสยองขวัญ โอ้โห <laughs> มิสเตอร์มัสเซิลกราบตีน